สวัสดีนะครับกลับมาเจอกันกับ Good Life Channel นะครับวันนี้ผมมาประกอบเจ้าตัวเก้าอี้ขาไม้ที่ประมูลมาจากเว็บ Chilindo นะฮะตัวนี้นี่ได้มาในราคา 401 บาทนะครับส่วนราคาขายค่อนข้างแพงนะครับ 1,200 จนถึง 1,795 โอ้โหเกือบ 1,800 นะฮะ อ่ะตัวนี้นะวิธีการประกอบนะครับจากการศึกษาลองดูนะฮะจากตัวคู่มือการประกอบซึ่งมีเอกสารเพียงแค่กระดาษ A4 แผ่นเดียวนะฮะ <laughs> เริ่มต้นฮะต้องแกะตัวจุกตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่เป็นตัวที่ปิดไว้นะฮะเราแกะออกก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวนี่นะฮะแหวนนะครับแหวนรองนะฮะซึ่งเขามีมาให้4ชิ้นนะฮะเอามาวางรองก่อนที่จะเอาตัวขาประกบนะครับตำแหน่งที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจะฟิกมาเลยนะฮะว่า ตำแหน่งไหนคือตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับตรงนี้จะมีเขียนนะครับเป็นตัวอักษรลางๆ A B C D นะครับการประกอบผมว่าคงต้องประกอบทีละชิ้นนะครับเอาแหวนประกบก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็มีตัวน็อตนะครับแล้วก็ตัวแหวนรองน็อตอีกตัวนึงนะฮะประกอบตัวที่จุด A ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมจะหมุนคร่าวๆเข้าไปก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้เพื่อยึดจุดนะครับแล้วก็ตัวชุดที่2นะฮะอย่าลืมนะฮะเอาตัวแหวนรองข้างล่างก่อนนะครับ ผมได้ละ2จุดบนนะครับก็ถือว่าประกอบไม่ยากนะฮะเมื่อใส่เข้าทั้ง4ตัวนะฮะก็หมุนแน่นได้แล้วนะฮะตอนนี้นะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับกับการประกอบ นี่ลักษณะ ตัวเก้าอี้เป็นลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูไกลๆ นะฮะก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะฮะ การนั่งใช้งานไม่รู้รับน้ำหนักผมได้หรือเปล่านั่งเลยกันพังก็เป็นพัง โอเคนะฮะก็ถือว่า แข็งแรงอยู่นะ ราคาที่ประมูลมาฮะ401 บาทนะครับคุณก็พยายามประมูลให้ได้ ต่ำกว่าผมแล้วกันนะฮะนี่ก็ถือว่าโอเคนะฮะเอามานั่งใช้งานแต่งห้องหรือว่านะฮะเอาไปทดแทนเก้าอี้คุณที่เริ่มเก่าหรือว่าเสียหายไปนะฮะไม่แพงนะ401 บาทส่วนราคาขายก็อย่างที่ว่านะฮะหลักพันขึ้นนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมก็ชอบนะคุ้มค่าดีผมให้ผ่านแล้วกันครับ